มากินตำเหลาใส้ตันกับผักสดๆ หลังบ้านกันครับ โอ้โห ดู ทุกๆ คน ตำเหลาใส้ตันกับก้านพูน น่ากินมากทุกคน มา นี่เลย แซ่บมากบอกเลย ตำเอง ตำเหลาไส้ตันกับมะเขือขื่นเหลือง เหลืองและมะเขือขื่นเรา กึดกึด เข้ากันมาก ตำเหลาไส้ตันกับใบอีตู่ ไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วอีตู่ ต้นเล็กขนาดนี้ เจอแน่ กึดกึด ขอรวบยอดเลย ตำเหลาไส้ตันกับยอดผักกระถินอ่อน ดูดูทุกคน งามมากผักกระถินนะ โอ้โห ดูดิ ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ย ขอซดบ้าง กึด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  ขอกึดกึดแล้วกัน กึดกึด อื้อหือ ดู ร้อนมาก